สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการเหมียว
แอม
Channel ค่ะ วันนี้ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนคะ
ห้างแฟชั่น
เรามาที่แฟชั่นค่ะ วันนี้เราจะมาคีบตุ๊กตานะคะ วันนี้น้องแอมจะคีบให้ได้เลยไหมคะ
ให้ได้เลยค่ะสองฝั่งเลย
เพื่อนๆ สองฝั่งวันนี้น้องแอมจะมาคีบที่ big-c กับข้างบนนะคะ มาดูกันว่าน้องแอมจะทำได้หรือไม่ หรือจะแบบเขาเรียกว่าอะไรขาขาอ่อนขาอ่อนขาแข็งวันนี้ต้องมาลองดูกันนะคะว่าน้องแอมทำภารกิจสำเร็จไหมเพื่อนๆมาดูกันนะคะ
ขาอ่อน
ค่ะ เดี๋ยวเราไปลุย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 เลยค่ะเย
ลุยเลยเย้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 
้ โอ้ย โชว์โชว์ โชว์โชว์ โอ้โห เล่นแบบนี้ดี เฮ้ยแต่โมเล่นเกมเก่งเอาพูดอีกพูดอีก
ได้แล้วสูง
ตื่นเต้นไหม
มีอะไรจะบอกท่านผู้ชมค่ะคือ
ค่ะ
ของง่ายที่ไม่ได้ของยากที่ได้
ยากคีบได้ เป็นตู้ใหม่ค่ะ
ใหม่
เป็นตู้ใหม่ ต้องเล็งต้องเล็งยังไงคะ
แรงให้มันตรงตุ๊กตา
คือจังหวะดีเลย
อันนี้ฟุก
อันนี้อ่าใช้
ฟุก
ใช้สมาธิดีเลยใช่ไหมคะ
อี
อ่า มาลองกันนะคะ เด็กๆ เพื่อนๆ ทุกคน ให้เพื่อนๆลองมาลองไหมคะ
สองมันดูง่ายแล้วก็ดูยากนิดนึง
ของยากทำให้ง่าย เล็งดีๆ ลงเลย เหรียญเดียว โอเคป่ะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปลุยข้างล่างอีกค่ะ big-c บาย
ไปอยู่กันเลย
เอาละค่ะ น้องแอมจะมาโชว์ผลงานที่ไปคีบที่แฟชั่นให้ดูนะคะ
ค่ะ
เริ่มที่ชั้นบนสุดเลยค่ะ
ชั้นบนสุดนะคะคือ
นะคะ น้องแอมได้อะไรมาคะ
อันนี้นะคะไม่ได้คีบนะคะ เพราะว่ามันมีตู้คีบอยู่นะคะ แต่ว่ามันมีตู้ใหม่เขามาลงนะคะ มันคือตู้เขี่ยค่ะ มันจะมีปุ่มเดียวให้เราเขี่ยค่ะเลยจังหวะดีๆ อันนี้คือเหรียญเดียวได้เลยติดๆกัน
อันนี้เหรียญ อันนี้เหรียญเดียวจริงๆค่ะเขี่ย
จริงๆค่ะ
ปริมาณของตุ๊กตาที่เขาวางไว้ช่วงแรกที่น้องแอมไปเขี่ย คุณแม่เห็นเลยว่าตุ๊กตาเยอะมาก เล่นยากเปล่าคะ
ง่ายค่ะ แค่จับจังหวะดีๆก็พอ
จัดจังหวะดีๆเนาะอืม
นี่มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเสื้อเขา
นี่คุณแม่จะเล่าให้ฟัง ถ้าน้องๆเขี่ยจังหวะดีๆอ่ะ มีเบิ้ลสองตัวซ้อนเลยนะคะถ้าดูคลิปของน้องแอมดีๆ
นี่แหละค่ะเหมือนอันนี้
ใช่ค่ะ อย่างตัวเนี้ยค่ะ อย่างตัวเนี้ยเป็นตู้ใหม่ค่ะ ใครไม่ชอบคีบ คีบแล้วทำให้น้องๆหงุดหงิดใช่ไหมคะเปลืองเงิน
ค่ะ
น้องๆนั่งแล้วน้องเขี่ย ต้องใช้สมาธิไหมคะต้อง
ต้องใช้สมาธิค่ะ
เล็งเนาะ เล็ง
เล็ง
มันเป็นจังหวะ เดี๋ยวน้องๆดูวิดีโอนะคะ
ค่ะ
คุณแม่ขอเชียร์เลยว่า ไม่อยากเสียตังค์เยอะ น้องๆก็นั่งเขี่ยไปเลยค่ะ
มันเป็นจังหวะเลยค่ะ
แล้วที่สำคัญนะคะ เขี่ยได้ห้าตัว แลกกระเป๋าได้ด้วย
ใช
ใช่่นะคะ เป็นตู้ใหม่เลยค่ะ ชั้นบน อย่าลืมไปเขี่ยเอาของรางวัลกันนะคะ
ค่ะ
ตุ๊กตาแต่ละตัวน่ารักมากเลยนะ พี่พนักงานตกใจเลยเพิ่งมาหยอดเมื่อกี้เหรียญเดียวเอง
<laughs>
อ่ะ เรามาโชว์ผลงานอีกตัวค่ะ
นี่นะคะ อันนี้เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ ใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยค่ะ อันนี้นะคะ เหรียญเดียวได้เหมือนกันค่ะ
อันนี้เหรียญเดียวคีบเข้าที่คอใช่ไหมคะ
จำไม่ได้เหมือนจับมันตรงแบบเนี้ย แล้วก็วูบแบบนี้มาเลย
โอ้อันนี้ที่ big-c นะคะ แฟชั่น นะคะเขาบอกว่าตุ๊กตาน่ารักมาก
ค่ะ
มีชินจัง มีอะไรเยอะแยะเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะจังหวะดีก็ได้เลยนะคะ ช่วงนี้เด็กๆก็รักษาสุขภาพในฝนตกนะคะ
ใช่
อ่าแล้วยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะคะว่าจะให้น้องแอมมีเทคนิคอะไรยังไง แต่ตัวนี้เข้าคอง่ายๆเหรียญเดียวนะคะ
ใครรู้ชื่อก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆอยู่แถวแฟชั่นน้องเพื่อนๆน้องแอมไปเขียนได้เลยค่ะ คุณแม่บอกว่าสนุกมากเลยอ่า
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นเราก็มาลาเพื่อนๆกันเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ไลค์กดแชร์กด subscribe
นะคะ
ค่ะ
อย่าลืมกดแชร์ด้วย
ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ยสวัสดีค่ะ ปิ๊งปิ๊ง